เอาไปจิกเลยก็อ๋อ ไปนี่เลย
มาพี่น้อง
จูบมาซักที่จูบบ่ดำนี่คือยัง
ในเสือ ในเสือ ในเสือ
ดำตับเป็ดยัง
เห็ดคลอยบ่ อะโกย เอามุมนี้ซะพี่น้อง โอ้ ก็จะมาน้อยแท้บ่ น้อยดีรอพี่น้อง มื้อนี้กว่านี้
ที่แรก มันเป็นดำๆ
โอ้ย เปื่อยเลย
เออ มันเห็ดพุดเลยนี่ นี่ ที่นี่ร้อนที่ทางมันดำ
ใส่ โอ้ นี่นะ เปื่อย อ๋อ
โอ้ย มันสิเห็ดเท่ากู นี่อ่ะ นี่มันดำ
หาอันต่อไปก่อน โอ้ยเนาะ
กำดี โอ้ย ซ้ำหนึ่งบ่เห็นดอกไม้จ้า
โอ้ย ดำเลยเนาะ อ้าว นี่ เอาซะเจ้า โอ้ย ทางนี้ก็มีเหรอ เบิ่งพี่น้องเห็ดนะ
เอาไปกินยังมันดำก็ดำ
บ่เห็นอีหลีแท้ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ดำตับเป็ดนี่
ดำน้อยๆ พะโล้อยู่ ยังอยู่ไหน
ไม่ใช่
นี่ดี
อยู่ไปหาตำเอาสิได้ นี่จูบมันนะ มันจะดำตัว
นี่
ดำก็ดำตับเป็ดตับไก่ มันงามก็งามเนาะ เห็ดสีดำ เห็ดสีขาวนั่นเอง ประตูหัวมันก็ว่าวันเมื่อคืนนี้เอานะ งาม จูบบักใหญ่บักใหญ่ โผล่ขึ้นมาน่ะสีขาว
จ้ะ จ้ะ บ้านเขาเก็บบ่นี่นะ
ข่อยนี่เอา
เออ บ่รู้ว่าพี่น้อง
ดอกมันนะ
เก็บไปพี่น้อง มันน้อยนิดแต่ดี เห็ดเอ้ยเห็ด
ดำกระดำไม่คือดีเลยนะ โอ้โห ดำมันนี่
บ่เห็นแท้ๆ พี่น้อง นี่กว่า ดำก็ลอยอยู่ ยุงน่ะก็พึกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แดดออกมาส่องตัดแล้วก็บ่เห็น
โอ้ย เปิดเลย
โอ้ย แม่นบ่อันนี้ ใช่ไหมทุกคน อ๋อ ไม่ใช่ เลย
เมื่อคืนนี้เอางามๆ เลยนะ
หนึ่งดอกจ้ะ
วางวางเลย
โอ้ย มดแมงกินเบิดแล้ว นี่เด้ กลางพี้
ไม่ใช่
กลาง โอ้ มันยาวลงช่วยอยู่แท้
โอ้ย
น้อยแล้วก็สิบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่นะมันหมดอย่างข่อยว่าแล้ว
โอ้ ดอกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตามมา
ต้องติดตามมานี่ เอาโลด โอ้ย ตกไม่ใช่เลย กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็มารอบสองพี่น้อง เพราะว่าทางนี้ยังบ่ทันได้มา ก็เลยมาหาส่องเบิ่งสะก่อนพี่น้อง พี่น้อง มากับเจ๊ตุ้ยพี่น้องจ้านะจ้า วันนี้ก็ได้หาเห็ดเบิดมื้อนะคะ ก็เลยว่าสิเก็บดอกดิน โอ้ย ดอกดินให้สาววันพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ ก็เลยว่ามาส่องเบิ่งนะ คันเห็นเดี๋ยวจั่งสิเก็บให้เด้อร้อยว่ะเนาะ แต่ว่ามาหาตอนเที่ยงพี่น้อง มันก็อยากเหลื่อมตาเหลื่อมหยังแน่ จักสิเห็นจักหยังเนาะ จั่งรอติดตามกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องจ้า เอากระสอบมาใส่นะจ๊ะ <laughs> กระสอบนี่บ่ได้แม่นมาใส่เห็ดปวกแต่อย่างใดพี่น้องจ้า มาใส่ดอกดินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่คือดอกดินนะคะ เอาไปทำไม คือว่าจั่งซี่พี่น้อง สาววันว่า คันเพิ่นถามมื้อเช้านี่ว่าได้อยู่บ่ดอกดินนั่น เห็นอยู่บ่อ้าย เห็นอยู่ร้อยว่า เพิ่นอยากได้ ก็เลยว่าสิเก็บให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่า คันเห็นก็เก็บ คันบ่เห็นแล้วบ่ อันนั้นก็อย่า เพิ่นว่าเกรงใจ โอ้ย บ่เป็นหยังดอกร้อยว่า พี่น้องเอ้ย ซ้ำดอกอันนี้เนาะ ตายอึดตายอยากหยังนี่ กองลีลอนอยู่พุ้นพี่น้อง เห็นอยู่บ่ บานพิรุพลองอยู่ บ่แม่นเห็ดปวกแต่อย่างใดนะคะ ดอกดินนี่นะคะ เพิ่นสิไปใส่บั้งข้าวหลาม คือว่า ก็เลยว่าอ้ายสิเก็บให้ดอกร้อย อ้ายย่างป่าอยู่ เพราะว่าทางเพิ่นน่ะมันอึดบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ก็เลยสิเก็บให้ซะก่อนพี่น้อง เจ๊ตุ้ยก็จักไปเลาะทางใดแล้ว เลาะหาเห็ดเพิ่นทางนั้น โอ้ย สมบุกสมบันพี่น้องเอ้ย ลืมเอาขากล้องมานำ พี่น้อง มันได้ก็ได้ เขาว่าฟ้าว เขาว่าแอกแล่นมาให้เห็ด <laughs> มาพี่น้องเก็บจ้า นี่คือดอกดินนะคะ จุดอันโตเข้าไปในติ๊กต็อกอันนี้พี่น้อง ก็ไปเห็นตำๆ แล้วใส่ข้าวหั้นนะพี่น้อง แล้วมันดอกสีแหล่ๆ หั้นเด้ นี่เนาะ ดอกสีแหล่ๆ โอ้ย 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 เอากันเด้อพี่น้อง เอากันเด้อ อยู่ใส่อยู่ยาวๆ เนี่ยแล้วก็ใส่กระสอบไปเลย แต่ว่ามันเป็นยางยืดๆจังซี่พี่น้องเห็นบ่ฮะมันเป็นยางแต่ข้าเจ้าว่ากินได้ข้าเจ้ากินอยู่ได้พี่น้อง โอ้ บ่
กินไปเสียให้เข้าก็สั้นออกแล้ว
ตัดเอาโลกคันตัดก็ได้ก็มากัน2 คนจ้าวันนี้
เดี๋ยวซื้อใหม่ให้แล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอา
มาเบิ่งเฮ็ดบ่ได้แล้วก็เลยเอาดอกดินไปให้สาวันจ้า
จ้า เพิ่นจะไปใส่บังคลามเพิ่นว่า
จักนางสิไปเฮ็ดหยังนางสิไปเฮ็ดสีผมบ่จ้า
<laughs> ว่าค่ะแต่เพิ่นหนึ่งใส่ข่าวแล้วว่าสีมันงาม
เจ้าคือถิ่มแบบนี้มันก็ซ่าแต่ว่า
เอาแนวใดสาห้วยป้อนลงแล้วก็แม่นไส้โลดเฮ้ย
กินลายก็ต้องบอกกันจ้ะ
<laughs> เบิ่งดอกปักงามสิมาขี้ละนะ
มาเอาดอกดินไปให้สาวานเพิ่นสิย้อมสีผมจ้า เพิ่นสิเฮ็ดสีใหม่
<laughs> สีใหม่ใส่ลายกว่าเดิม
เพิ่นสิเฮ็ดสีขาวกำ
เอาให้น่าเก็บซะพี่น้องมันสิมุนสิมี เป็นผู้ถือกระสอบให้ซะหาเฮ็ดบ่ได้ก็เอาอันนี้ละพี่น้องเอ้ย โอ้พี่ทั้งพี่นางงามทั้งพี่นั้น
ให้สาวานย้อมเบิ่งก่อนฉันมันเป็นตาสิย้อมน้ำเพิ่น
ทั้งพี่งามพี่น้องนี่ เบิ่งในดอกอันนี้สอนเด้ สอนงามนี่เด้
ชมพู่นี่
ตัวคำว่าเก็บเฮ็ดแล้วก็แต่คาสิแลนตาตีมา ดอกงามเลยเหรอพี่น้องจุ่มนั่นนะ บ้อนนี่บ่หาเห็นวางหันนะบ้อนนี่แหละเนาะ
บ่ อยู่ลุ่มพุ่น
เอาตี
เขาก็ได้ใบหนึ่งใส่ข้าวกินเบิ่งเนาะ
นี่
ยันเบื่อ
มันต้องได้แซ่
ได้บ่ได้
แซ่คือข้าวมานี่แหละครับนะ
แซ่ใส่ข้าวนะ
แซ่ใส่ขาวเขาเอาน้ำตำตำตำแล้วเขาก็ไปกันตองกี่กระลุยกี่นี่มันออกเอาแต่น้ำมัน แล้วก็ไปแซ่ใส่ขาว นะครับพี่น้อง มาป้านะก็ย่านแต่เหยียบขี้ข้าเจ้า หมูเข้าไปก่อนเด้อ อ้าว ไป นี่ ถือน้ำมากินพี่น้องเอ้ย ยันหิวหอดน้ำ
สักทีได้กินน้ำเด้อ
ใกล้ตานี่เด้อพี่น้องเด้อ
สิบ่คันดังบ่บ่ายแต่มันจุกดังไว
<laughs> บายประจกดัง นี่พี่น้องมือนี้ดอกงามงามพี่น้องนี่เต็มป่าบริตาอึดตาอยากพี่น้องเอ้ยปู ลีลอนอยู่ มีแต่ดอกดินจ้า
บ่ตัวมันกำลังบานนั่น
ฮะ
ตัวนี้มันจะยุบแล้ว
มันยุบยุบปอนี่นะ
ห้าตัวกำลังบาน
มากินเล็กจ้ะ
พี่เด้
นี่แหละ บอลมันสีงามๆแน่
มันอยากยุบหรือบ่นี่ก็ดิ ยังบานอยู่เนาะ
บานนี่นะ ดอกดินจ้ะพี่น้อง มึงเรียกว่าลายลีลอ นั่นนี่ก็กินเป็นบ่
ซึมเด้ มันเป็นอย่างยืดๆ ปานน้ำลายเขา คือสีทัดเทินแล้ว
ปานนั้นเขาก็เอามากินเซยเนาะ จักผู้ใดพากินพาเฮ็ด
โอ้ย แต่เห็นในคลิปนั่นแหละ
แล้วก็ประเอิบกันเฮ็ดบ่ พี่น้องเอ้ย ลายลีลอได้ ซ้อมให้พร้อมจ้า นี่ ใส่กระสอบลงไป
คือมีเงินจะเอาอยู่
เอาโลด มันก็งามอยู่นะ มันก็บ่ทันได้เฒ่า
จูบมันนี่ หน้าตัวสูงๆ แล้วมันน่ะเนาะ ไปปลูกไว้อยู่เฮือนซะ เหงา ปีนี้กำลังเริ่มกินหลาย ปีหน้ายันมึงดับอยู่
เออ อีหลีนั่นแหละข้อยว่า
ยันมึงบ่ได้เกิดได้ทานนำบ้านนำเมืองอยู่
ปีนี้ซ้ำนี่ ปีหน้าแฮงหนักกว่านี้พี่น้อง ปีนี้นะยังว่าประเอิบกันบ่หลายปานใด ปีหน้าเนี่ยโอ้ย
ก็สิบ่ได้ใส่ฮอดข้าวก่ำพุ่นบาดนี้นะ เขาจะเอาดอกอันนี้มา
มันสิเป็นรสชาติใดๆ เด้เนาะ
อันนี้หนึ่งเบิ่ง
มาหนึ่งเบิ่ง
ให้อีทูนเฮ็ดให้กินเบิ่ง อีทูนผู้มักเฮ็ดขนม
เนาะ
ไปไปอีทูน
ไป มาพี่น้อง ใส่ขาสั้นมาย่างจ้า บ่ได้คิดว่าสิมาย่างป่า นะคะ ออกมาย่างป่า มาหาเกือยุงเล่นๆ จ้า บ่ได้หนึ่ง เฮาก็เอาสองพี่น้อง บ่ได้เห็ด เฮาก็เอาดอกดินนะจ๊ะ มาแล้วไม่มาเสียเที่ยวหรอกวันนี้ ไม่ได้หนึ่งอันแล้วก็ต้องเอาหนึ่งอันกลับไปนะคะ ไปพี่น้อง ย่างหาเห็ดเลย อย่าดึง อย่าดึง สู้อย่าดึง ใส่กันพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเลยนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมเนาะ มันบ่ได้อึดเลยจ้ะ สุเพิ่นปะคือหาอึดแท้สะ
โอ้ อึดตายยังมันบ่ได้อึด
สุเพิ่นปะว่าคือหายาก
มันอึด อย่างขอยามันมีแต่ตัวเฒ่าแต่เฮิงนั่น เฒ่านั่น
เออ นี่บ่อนเขาเอาพี่น้อง นี่เห็นแต่บ่อนเขาเจ้าเคลียร์หาพี่น้องเอ้ย หาซองบ่อีกกระบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เฒ่าเด้อ
อยู่มันบ่
บ่ได้เฒ่า บ่ได้เฒ่า พวกนั้นน่ะบ่เฒ่า บ่เฒ่า
โอ้ย เฮ็ดกะยะอยู่ก็บ่เอาเนาะ ดอกมันนี่ เพิ่นหาแต่จูบมันเนาะ เพิ่นว่าสิแตกดอกมัน มาเบิ่งเพราะว่าเขาคนละดอกตัวจ้า
ไปเพราะว่าซักซะบ่ ไป พี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวกแนวนี้ก็ไข่ละบ่
มันคือไปมันคือที่ถูน้ำมูลนี่เห็นอยู่กูเพราะมันแต่มันเป็นอย่างน้อย
แล้วก็จะว่าตอนเพิ่นส่งไปน่ะ 7 โมงกำลังสิไปเพิ่นว่า ว่าอันนี้ก็บ่ไปแล้วเฮ้ย ว่าไปยังถ่ายคลิปอยู่ว่ะ บ่ได้เพราะว่า 9 โมงพี่บ่ สุเจ้าจะได้ไป
มันมาหาค่อยเลย นางว่าอีแอดก็ว่าจะไปแน่ จะไปก็บ่นางความไปเลย เพิ่นนางว่ามันว่ายากนี่ แล้วแต่แล้ว
เบิ่งนี่พี่น้อง หมู่ได้เห็นเห็ดปวกใหญ่ เพิ่นพามาเห็นเห็ดปวกแต่ไก่น้อยเฒ่าเฒ่าซ้ำ เนาะ ก็แม่นเห็ดปวกใหญ่เนี่ย มึงเซ็ตกูแท้ๆ พี่น้องจ้าวาสนากาดามเห็นแต่บ่อนเขาเจ้าเอา นี่ มื้อนี้พี่น้องแป้นโจโคกเลยจ้า เห็นแต่บ่อนเขาเจ้าเก็บเห็ดสิบ่เหลือให้เฮาในบ่จักดอกสองดอกพี่น้อง มานำกันน่ะแล้ว นี่ยังเห็นขึ้นมาอยู่นี่ ยังเห็นขึ้นมาอยู่นี่ เห็ดปวกพี่น้องจ้า มาลำเก่ามื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่เพราะว่ายังบ่ทันได้ขึ้นมาเบิด
เท่านั้นแหละ 5 โมง
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
ได้สองจูบนั่น
ตัดไปกันเด้อ บ่อนนี้แล้วมันตกเน่านี่มันขึ้นมาแล้วมันอยากตกเน่าโลดนี่นะ จะมันเป็นอิหยัง
มันก็อยากเน่า มันอยากยิงมันเชิงมันเชิง
เห็นบ่ นี่
จูบมันใหญ่อยู่เนาะ
จูบใหญ่
ทำได้นี่ นี้มันทุกค่อยเอาหัวบักแดงนั่นนี่กระโดดติดอุ้มเทิงนี่
เออ เขาก็เอานั่นแหละแล้ว ลำเก่าเจ้านั่นแล้ว
บกบกนั่น
โอ้ นี่พี่น้อง มันนี่มันเน่า ตกเน่า เห็ดก็ได้ เนาะ นี่ มึงนี่ ตกเน่านะ จักแนวใดเห็ดก็ได้ ตรงนี้พี่น้อง
รอดไผ่ในย่านได้เยียบอยู่
โอ้ แล้วตกเน่านี่เนาะ
ไปเบิ่งว่าลุง
เบิ่งพี่น้องนี่ น้อยลีลอนี่ เห็ด โอ้ย เอามาเบิด เงาเบิดตอนเลยนี่ เขียนไปเลยพี่น้อง พี่น้องดอกหนึ่ง ตรงนี้นี่ โอ้ เอานี่พี่น้อง พี่ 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 เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ มือเลยจ้ะ มือเลย เออ เออ ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่ โอ้ย หากันเด้อพี่น้อง
เอานั่น
นี่พี่น้องนี่ เขาเหยียบมันเมื่อเช้านี่
มาเลยเห็นเอาเห็นเอาแค่นี้แหละจังว่าบางแห่งว่ะ อันนั้นก็เป็นตะไป
นี่
ไปที่นอกทำอันนั้นก็เป็นตะไป
นี่เฮ้ย มาดูมีดนะ ตีมาให้นะมีดนะ
เดี๋ยวสัตว์ มันบินว่าผมยังหมดแล้วเอาห้องหลุมอยู่
เล่นจริง มาทงยาง
เห็นปะ มืออื่นนั่นมือแหลงก็จะไปอยี่ลุงไปคันจะไปก็สิพาไป
อากินซะเจ้าเอานี่
เลย คันว่ามีจะไปค่ะมีไป
นี่พี่น้อง
คันว่ามันจะไปนะสิพาไปว่าเลย พี่เสียหัวโขงมาแต่หนาคนว่า ว่าเป็นวังแห้งมือเลยจะห้าหัวมันเลยมีลาบบ่บัดนี้มีไปจากเธอแล้วบ่ ยังชอบดูไร คันจะไปกับพาไปว่าคันจะไปแล้วก็ย่าว่ะ
แล้วเราก็เห็นนี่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 
โอ้ยเหยียบมาแล้วเนาะ
เหยียบเขาเหยียบมึงนะ ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย มันยังขึ้นบ่เบิดจ้า
โอ้ยมันงามเช็ดฟ้าเพื่อนเลยฉะนั้น
มันงามบ่
งามเช็ดฟ้า
นี่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยหลายตาดิเนาะ เนี่ยตีนเขาจะเตะออกนะ ข้าเจ้าก็คือเฮานี่แหละมื้อเช้านี่เบิ่งนี่ บานแล้วนี่ มื้อเช้านี่พอบ่เห็นเบิ่งนี่กำลังขึ้นมาใหม่นี่ ได้อยู่พี่น้องยังได้อยู่ นะคะนี่ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ โอ้ยนี่ไง โอ้ยนี่ไง เห็นอยู่นะจ๊ะ มาเคลียร์เบิ่งเฮ็ดก่อนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำกองหัว
สองจุ่มบ่เนื้อสองจุ่มบ่
สอง
นี่เฮือนหลังเดียวจะได้ถึงใส่จุ่มใหญ่ ของเราทาทางที่จะบ่ได้ไปบ่ เขาเอื้อเขาอยู่ซะ
บ่
โอ้ยเขาสิเรือบ่เขาลบมานะ
เนาะ
เออนั่งบ่เรือดอก
มาพี่น้อง มาจ้าโอ้ยนี่ ยังขึ้นมาอยู่ได้นี่ จะเบาะน้อยอยู่นี่พี่น้อง เห็นไหมจ๊ะทุกคน เก็บเห็ดจ้ะ นะคะ ได้อยู่พี่ นี่จุ่มใหญ่นะจ๊ะ จุ่มใหญ่จ้า ลองจุ่มแค่นี้เองเหรอ นะครับผม เสือขาดเสือ นี่พี่น้องยังเห็นอยู่จ้ะ เห็นไหม กระบังฉันจะเหลือเกิน เนี่ย จุ่มจุบุเลยนะครับผม สวะไปเลยจ้า นี่ นะคะเนี่ย ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวไปเลยพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้าเห็ดเก็บลำเก่ากับพอดีแกงใส่น้ำมันส้มเอาเจาะน้อยหนึ่งพี่น้องจ้าเห็ดของเราก็ส่วนตัวนี้ก็คือ ดอกดินจ้า
จักรยาวหรือว่ามันเท่า
กระสอบนี้กระสอบหนึ่งพี่น้องดอกดินกันเนี่ยนะจ้านี่
ก็งามอยู่จ้าสิเก็บมาให้สาววันจ้าเกี่ยวข่าวแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดสีผมใหม่จ้าสู่แดดจ้าเพิ่นจะไปย้อมผมจ้า
จ้า <laughs> จ้านะคะจากที่ตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้าตอนไปกินหมูกระทะอยู่กันเอซีจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า อันนี้ส่วนตัวนี้เขาจะมาย้อมตรงน้อย
<laughs>